กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็พบกับลุงอีกแล้วนะครับผมสำหรับผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลุงมีสามวิธีเก็บเพชรฟรีๆใน Hay Day แบบไม่ต้องเติมเงินมาแชร์กันด้วยนะครับ ใครที่อยากมีเพชรเก็บไว้ใช้ต้องดูจนจบนะครับผม สำหรับสามวิธีนี้ลุงก็เป็นการสรุปมาให้เลยนะครับผมแบบง่ายๆเลยนะครับผม วิธีแรกที่ง่ายที่สุดเลยนะครับคือการเปิดหีบสุ่มตามฟาร์มครับและกล่องของขวัญที่โผล่มาในเกมครับบางครั้งเราจะได้เป็นของทั่วไปครับเช่นค้อนเลื่อยหรือวัสดุแต่มีโอกาสสูงที่จะได้เพชรฟรีๆด้วยครับเพราะฉะนั้นเวลาไปที่ฟาร์มเพื่อนอย่าลืมลองเดินหาหีบเปิดด้วยนะครับเผลอๆจะได้เพชรฟรีๆแบบไม่รู้ตัวครับผม อย่างอันนี้อันนี้ตั๋วชมพูอันนี้ก็เข้าข่ายเหมือนกันนะครับ อาจจะบางครั้งลุงเคยเปิดได้เพชรมาแล้วนะครับผมถึงกับห้าเพชรเลยนะครับ แล้วก็มาถึงวิธีที่สองนะครับผมคือการทำกิจกรรม ภายในฟาร์มครับผมกิจกรรมประจำสัปดาห์ครับผมอย่างเช่นส่งเรือครับส่งรถครับ เมื่อทำครบจำนวนครับผมก็อาจมีสิทธิ์ได้เพชรเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนี้อย่างนี้คือลุงทำการตกปลาครับผมเปิดพื้นที่ใหม่แล้วก็ตกปลาครับก็มีสิทธิ์ได้เพชรเหมือนกันนะครับผม อย่างอันนี้ลุงตกปลา พายเหนือได้ปลาพายเหนือมานะครับ ในแคตตาล็อกของลุงยังไม่มีนะครับผม อันนี้ลุงก็ได้เพชรครับ ได้กี่เพชรเดี๋ยวดูกันนะครับ อ่านี่ก็ได้มาอีกหนึ่งเพชรครับผม อันนี้คือตัวอย่างนะครับผม เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ แล้วก็มาถึงวิธีที่สามครับผม วิธีที่สามนี้ลุงใช้เป็นประจำเลยนะครับคือการแลกเพชรฟรีแบบไม่ต้องเติมครับที่ลุงใช้อยู่เป็นประจำคือการใช้ คือการใช้แต้มจาก Google Reward ไปแลกครับผมแลกเพชรใน Hay Day ครับ Google ก็คือเขาจะส่งแบบสอบถามมาสั้นๆให้ลุงตอบครับพอสะสมแต้มครบก็จะใช้ซื้อเพชรในเกมได้ครับโดยไม่ต้องควักเงินจริงมาเลยครับผมอันนี้ตัวอย่างนะครับลุงทำให้ดูครับผม และนี่ครับ สาม วิธีเก็บเพชรฟรีแบบไม่ต้องเติมที่ลุงใช้อยู่เป็นประจำเลยครับ ใครที่กำลังเล่น Hay Day อยากเก็บเพชรไว้ใช้ ก็ลองทำตามดูนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Lungdum ฟาร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด เทคนิคดีๆที่ลุงเอามาฝากนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคดีๆอะไรเอามาแชร์กันได้นะครับผม ท้ายนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ